ปัญหาทางเพศในวัยสูงอายุ เข้าใจ ยอมรับ และดูแลอย่างเหมาะสม สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหนึ่ง ที่อาจไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึง แต่เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับการใช้ชีวิตในวัยสูงอายุ นั่นก็คือ ปัญหาทางเพศในวัยสูงอายุ หลายคนอาจคิดว่าเมื่ออายุมากขึ้น เรื่องเพศไม่สำคัญอีกต่อไป แต่ในความเป็นจริงแล้ว สุขภาพทางเพศยังคงมีผลต่อสุขภาพกายและใจของเราเสมอ เพราะความต้องการ ความรักและความผูกพัน เป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการไม่ว่าอายุเท่าไหร่ เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ร่างกายของเราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เช่น ฮอร์โมนเพศลดลง ทำให้ผู้ชายอาจมีปัญหาการแข็งตัว หรือความต้องการลดลงเช่นกัน ส่วนผู้หญิงก็อาจประสบกับอาการช่องคลอดแห้ง เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ หรือความต้องการลดลงเช่นกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิดปกติครับ แต่เป็นเรื่องธรรมชาติ สำคัญคือการยอมรับและการสื่อสารกับคู่ของเราอย่างเปิดใจ ปัญหาที่พบได้บ่อย ในวัยสูงอายุ ปัญหาทางเพศที่มักเกิดขึ้น ได้แก่ การแข็งตัวไม่เต็มที่ในผู้ชาย การถึงจุดสุดยอดได้ยากขึ้น ความเจ็บปวดขณะมีเพศสัมพันธ์ในผู้หญิง ความวิตกกังวลเรื่องภาพลักษณ์ของร่างกาย และบางครั้งก็เกิดจากปัญหาสุขภาพอื่น ๆ เช่น เบาหวาน ความดัน หรือการใช้ยา สิ่งสำคัญคือเราไม่ควรมองว่าปัญหาเหล่านี้น่าอาย เพราะในความเป็นจริง มันคือสัญญาณที่บอกให้เราดูแลสุขภาพให้ดียิ่งขึ้น วิธีดูแลและแก้ไขอย่างเหมาะสม ข่าวดีคือ ปัญหาทางเพศในวัยสูงอายุ สามารถดูแลและปรับปรุงได้ครับ ไม่ว่าด้วยวิธีทางการแพทย์ หรือการปรับพฤติกรรมชีวิตประจำวัน เช่น หนึ่ง. ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและเพิ่มพลังงาน สอง. กินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะอาหารที่ช่วยบำรุงหลอดเลือดและหัวใจ สาม. นอนหลับเพียงพอ ลดความเครียดที่ส่งผลต่อฮอร์โมนเพศ สี่. พูดคุยกับคู่ของเราอย่างเปิดใจ เพื่อเข้าใจกันมากขึ้น และ ห้า. หากจำเป็น สามารถปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านเพศ หรือระบบต่อมไร้ท่อได้ครับ ความสำคัญมากกว่าการมีเพศสัมพันธ์ ในวัยสูงอายุ สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าความสุขทางกาย คือความอบอุ่นทางใจครับ บางครั้งการจับมือ การกอด การอยู่ใกล้ชิดกัน ก็เพียงพอแล้วสำหรับการเชื่อมโยงทางอารมณ์ เพราะความใกล้ชิดและความเข้าใจ คือหัวใจของความสัมพันธ์ เรื่องเพศไม่ใช่เรื่องน่าอาย ไม่ว่าวัยไหนก็ตาม สิ่งสำคัญคือ เข้าใจ ยอมรับ และดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม เมื่อเรามองเรื่องเพศอย่างเปิดใจ จะพบว่ามันคือส่วนหนึ่งของสุขภาพกายและใจ ที่ช่วยให้ชีวิตในวัยสูงอายุ มีคุณภาพและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับฟังในวันนี้ครับ อย่าลืมว่าการดูแลใจและดูแลกาย คือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราเอง แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ